ทำกาแฟ สดกันนะจ๊ะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์พกพาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกสายเต็นท์เนาะ มันควรจะมี นะคะ แล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวกาแฟมันก็จะปุ๊ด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 มาให้เรา วันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอเมนู คาปูชิโน่ร้อนกาแฟเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็มาดูหน้าตากาแฟ เฮ้ย แบบโอเคมากนะจ๊ะ อันนี้คือความร้อนเนี่ยนะคะ จากเตาแก๊สเนาะมันก็จะดัน น้ำที่เราใส่อยู่ตรงกระเพาะข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
ดันตัวกาแฟที่เราใส่มันก็จะอยู่ช่องตรงกลางเนี่ย มันก็จะดันขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นการทำกาแฟแบบใจเย็นๆนะนึกออกไหม
โอ้หิวแล้ว
นี่คือ เครื่องทำฟองนมเราเนาะ นี่เครื่องนี้มันก็จะทำฟองนมให้เรา ยี่ห้ออะไรนะเนี่ย ยี่ห้อมินิเมกเด้อไม่กี่พันบาทหรอกอะสายคาปูชิโน่ร้อนก็นั่นแหละ มันต้องเตรียมนม สายคาปูสายลาเต้เนาะ นี่เดี๋ยวเราทำฟองนมเสร็จแล้วเราก็จะไป ใส่กับกาแฟที่เราเตรียมได้กาแฟ นะคะเทใส่แก้วเลยค่ะ เราเตรียมแก้วไว้แล้ว ว้าว
โอ้
พอค่ะพอค่ะ เราจะใช้แค่ครึ่งแก้ว เพราะว่าเราจะทำคาปูชิโน่เนาะนี่เรากำลังจะทำคาปูชิโน่ร้อนกันนะคะ ฟองนมที่เราทำได้ประมาณนี้อ่ะเท นมใส่ไปที่กาแฟนะคะ
เยอะไหมคะ
ฮะนี่พอทีนี้มันจะต้องใส่ฟองนมและตัวฟองนมมันไม่ลงมันจะต้องใช้ช้อนได้ค่ะ
โอ้ โอ้ยทำเป็น โอ้ยทำเป็นรูปหัวใจอ่ะ
ทำได้หมดเลยแล้วแต่หนูชอบเอาใส่ฟองนมเข้าไป
เยอะไหมคะ
ใส่กาแฟเข้าไปก็แล้วแต่ชอบเลยถ้าใครชอบฟองนมเยอะก็ใส่เยอะๆได้เลย
เยอะไหมอ่ะ
ปกติอัตราส่วนมันก็จะอยู่ที่กาแฟ ใส่ไปครึ่งหนึ่งที่เหลือก็จะเป็น ตัวน้ำนมกับฟองนมโอเคนะนี่ก็
โอเคค่ะ
ใช้ได้แล้วสุดยอดคาปูชิโน่ร้อนของเราว้า
ที่วันนี้จัดโปรโมชั่นดูแลผิวสุดปัง
ว
ให้คุณผู้ชมช็อปกันได้ผ่านหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ วันนี้โทรมาคุณผู้ชมหารับไปเลยเซตนี้นาโมไลท์สเนลไวท์โกเอเซนต์วอเตอร์น้ำตบทองคำบริสุทธิ์1ขวด และนาโมไลท์สเนลไวท์โก คนนี้ไม่เด็กไปเหรอที่มาจีบหญิง
3 ปี 6 เดือน 5 วันโตแล้ว
คุยกันนะ จริงถ้าไม่มีคนส่งยืนยันอาต้องมายืนยันนะใช่เขามีชมรมอยู่ ค่ะ ไปตักน้ำอยู่ตักน้ อร่อยนุ่มรับรองว่าต้องถูกใจผู้ที่ชื่นชอบในการทานลูกชิ้นปลาอย่างแน่นอน จะมีเมนูไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย
สรุปจะบอกไหมว่าเพชรอยู่ที่ไหน
ดูแลบ้านดีๆ